เฮามาเริ่มกันที่อยากเห็นคนถูกหวยเนาะค่ะพี่น้อง 34 35 44 45 นายร้อยเด่นที่ 0 และ 1 045 145 เม็ดเดียว เน้นที่ 45 เนาะค่ะพี่น้อง จวดจ้าดกันที่มาเร็วเนาะค่ะพี่น้อง ตัดเลนเข้า 90 เนาะค่ะ งวดนี้ปล่อยมาแล้วพี่น้อง 861 61 81 และ 86 พี่น้อง แนวทางของมาเร็วเนาะค่ะพี่น้อง เป็นโค้งด่วนเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ได้ส่งการบ้าน หรือส่งไปแล้วก็อย่าลืมมาเก็บตกเม็ดนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ จวดจ้าดกันต่อกับแนวทางผอ.สั่งล็อกแจ้งมาเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมา งวดนี้ปล่อยมาแล้วพี่น้อง 192 12 91 92 และ 99 เนาะค่ะ เลขล็อกมีอยู่จริงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ล็อกบ่ล็อกเดี๋ยว 4 โมงแลงกะฮู้กันเนาะค่ะพี่น้องว่าสิมาตัวใดตรงใจจัดขัดใจปล่อยผ่านเด้อพี่น้อง แล้วก็มาปิดท้ายคลิปนี้กับสายด่วนวงในของหมาน้อยเนาะค่ะหมาน้อยคอยรักเนาะค่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมาก็เข้าที่ 60 07 08 เนาะค่ะ สายด่วนงวดนี้สองหางนำกันพี่น้อง จวดจาดใบแท้แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องมื้อเช้านี้ ลงไปให้นั่นคือใบเก่าแอดกะขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องก็อยากเห็นคอมเมนต์พ่อแม่พี่น้องนำนั่นล่ะ ไปแล้วเด้อพี่น้องฟ้าวไปจวดจาดเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ